ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเขามีการเปิดตัวโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นะครับประจำปี 2564 นะครับโครงการนี้จะเป็นอย่างไรต่อยอดผลิตภัณฑ์ยังไงไปติดตามครับ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับเป็นประธานในการเปิดโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นะครับประจำปี 2564 พร้อมกับคณะผู้บริหารบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนครับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมโครงการกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็คณะผู้บริหารบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ก็ได้มีการรับชมการแสดงพื้นบ้านนะครับรับชมวีดิทัศน์ความเป็นมาของโครงการ จากนั้นได้มีการร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสนับสนุนโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ครับระหว่างวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก่และก็ NT ครับ
สำหรับโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นะคะเป็นการยกระดับในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อประโยชน์แก่ชุมชนให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยี กับการทำเกษตรสมัยใหม่ Smart Farmer และนำไปต่อยอดการพัฒนาผลผลิตใช้เทคโนโลยีสู่การขายแบบออนไลน์ สร้างรายได้แก่ครอบครัว และก็เพิ่มมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจแก่ชุมชน ปัจจัยนะคะปัจจุบันค่ะก็มีชุมชนนะคะเข้าร่วมโครงการแล้ว 72 ชุมชนใน 66 จังหวัดทั่วทั้งประเทศค่ะ
ครับก็คงเป็นโครงการที่สอดรับกับนโยบายรัฐบาลนะครับโครงการรัฐบาลนี้ก็มีให้ประเทศไทยเป็นไทยแลนด์ 4.0 การทำเทคโนโลยีมาใช้มาช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นภาคเกษตรเนี่ยก็จะทำให้มีการต่อยอดอย่างที่ท่านผู้บริหารทาง NT บอกแล้วนะครับการตลาดต่างๆ การควบคุมการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นต้นน้ำเรื่องการผลิตเรื่องของการตลาดในปลายน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการไปได้อย่างเป็นระบบด้วยแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยครับ
ก็เป็นการขับเคลื่อนนะคะ ทุกระบบไปพร้อมกันในเรื่องของเทคโนโลยีการตลาดนะคะ แล้วก็สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพของพวกเราอยู่แล้วนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ เพื่อพัฒนาภาคการเกษตรของตัวท่านเองค่ะ